42 นะครับผมหนังสือ Flash On English นะครับม.4 นักเรียนโรงเรียนไหนใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็สามารถถ้าเปิดเข้ามาเจอนะครับนะ หรือใครกดไลค์กดแชร์ไปให้นะครับ ถ้าเห็นการสอนของคุณครูอภินันท์ว่าสอนดีมีสาระประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปได้เลยนะครับ ต่อไปมาเรียนเรื่อง My Idea Holiday นะครับ ก็คือความคิดเห็นของเราเกี่ยวกับวันหยุดระยะยาวนะครับ My Idea Holiday Robbie's blog นะครับ blog ก็คือเป็นการเขียนเนื้อความเป็นการเขียนสารคดี เป็นบล็อกบล็อกไปนะครับของ Robber นะครับของ Robbie นะครับ Robbie คือชื่อคนนะครับนะข้อหนึ่งเขาถามว่า Do you know this words for holiday activities? เขาถามว่าคุณทราบคำศัพท์เหล่านี้ที่เกี่ยวกับกิจกรรมในวันหยุด holiday หรือไม่นะครับ ให้ complete the expression นะครับ ให้เติมนะครับ การแสดงนะครับนะ การแสดงในนี้คือคำที่แสดงออกมาตามรายละเอียดนะครับ under the picture ใต้ภาพก็คือเขียนตัวอักษรลงไปใต้ภาพให้ถูกต้องตามตัวอักษรที่ได้หายไปอย่างนั้นนั่นเองนะครับอธิบายเข้าใจง่าย ภาพนี้เป็นคำกริยานะครับ คุณครูเติมให้เลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่าทางสำนักพิมพ์นะครับนะเขาเติมมาให้แล้วก็ไม่ต้องลบนะครับนะตรงนี้เป็นคำศัพท์ช่วยเหลือนักเรียนหน่อย Swim นะครับ แปลว่าอะไรครับว่ายน้ำภาพที่สองครับเขาเรียกว่า visit monument นะครับ visit แปลว่าไปเยี่ยมไปเที่ยวชมนะครับ monument นะครับ แปลว่าอนุสาวรีย์ข้อ3นะครับ เป็นวลีนะครับนะ make new friends นะครับ make new friends นะครับ แปลตามคำศัพท์ make คำศัพท์ make แปลว่าทำ new แปลว่าใหม่ friends เติม s แปลว่าเพื่อนหลายคน แต่เวลาแปลเป็นไทยแปลว่า หาเพื่อนใหม่ ๆ นะครับนะอย่าไปแปลว่าทำเพื่อนใหม่ ๆ นะครับนะ มันไม่เข้าใจนะครับทำเพื่อนใหม่ ๆ เข้าใจนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่เคลียร์นะครับ อะไรอยู่ๆทำเพื่อนใหม่ ๆ ก็คือหาเพื่อนใหม่ ๆ นะครับคบเพื่อนใหม่ ๆ นั่นเองนะครับนะภาพต่อไปก็คือ sunbath นะครับ sunbath แปลว่าอาบแดดนะครับนะโดยเฉพาะชาวยุโรปชอบมานั่งอาบแดดนะครับ เพราะบ้านเขาแดดไม่ค่อยมีนะครับ ต่อไปครับผมมาดูบล็อกนะครับของร็อบบี้นะครับ ใช้หัวเรื่องว่า Cool Holiday Holiday แปลว่าวันหยุดระยะยาวนะครับนะ แต่ถ้า vacation นะครับ แปลว่าวันหยุดระยะสั้น Cool ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าหนาวนะครับ แต่แปลว่าสุดยอดดีเยี่ยมเลิศวิริศมาหรานะครับ ก็คือวันหยุด ยาวที่สุดยอดมากๆนะครับ พอใจในวันหยุดระยะยาวว่าอย่างนั้นนะครับนะ ในเนื้อเรื่องก็คือว่า most kids away go on holiday with their families. Most นะครับแปลว่ามากที่สุด kid แปลว่าเด็กๆ แปลเป็นภาษาไทยก็คือเด็กๆ โดยส่วนมากนะครับ จะไปเที่ยววันหยุด holiday กับคุณพ่อคุณแม่กับครอบครัวของเขานะครับนะเสมอเลยนะครับ always และเสมอ They go to hotel or an apartment. They visit monuments on educational trips, and they sometimes go to eat in restaurants. Okay, maybe young kids enjoy all that, but for teenagers, how often do you hear them say it's so boring? แหมยาวเหลือเกินนะครับ ประโยคกว่าจะจบหนึ่งย่อหน้าพอดี แปลว่านะครับนะเด็กๆ โดยทั่วไปนั้นมักจะไปเที่ยววันหยุดระยะยาวกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาเสมอกับครอบครัวเสมอนะครับนะ family และครอบครัว They ในที่ก็คือเด็กๆเหล่านั้นนะครับ จะไปพักตามโรงแรมหรือไม่ก็พักตามอพาร์ตเมนต์นะครับ พวกเขานะครับจะไปเยี่ยมชมอนุสาวรีย์นะครับ โดยไปเพื่อการทัศนศึกษานะครับ educational trip แปลว่าเดินทางไปเพื่อทัศนศึกษา And they sometimes และบางครั้งเด็กนักเรียนเหล่านั้นนะครับ ก็จะไป รับประทานอาหารในภัตตาคารนะครับ โอเคเลยนะครับนะ เด็กหนุ่มๆเหล่านั้นก็จะ รู้สึก enjoy นะครับ สนุกสนานนะครับ All that but for teenager ก็ว่าเด็กๆในที่นี้นะครับนะอาจจะเด็ก ที่ยังไม่ได้เข้าวัยรุ่นนะครับ เพราะใน เนื้อเรื่องนี้ผู้เขียนก็บอกว่า แต่สำหรับวัย teen นะครับนะ วัย teen ก็คือ ตั้งแต่อายุ 13 ขวบขึ้นไปที่ลงท้ายด้วยคำว่า teen ก็คือ 13 จนกระทั่งถึง 19 นะครับ 13ถึง19เนี่ยก็เรียกวัย teen แต่ถ้า 12 นี่มันลงท้ายด้วยคำว่า 12 นะครับ ยังไม่ได้ลงท้ายด้วย teen ก็ยังถือว่าเป็นวัยเด็ก วัยรุ่นหรือวัย teen นั้นนะครับนะก็จะไม่คิดอย่างนั้นนะครับ เพราะ how often do you hear from them say เพราะเด็กวัยรุ่นนะครับนะคุณได้ยินบ่อยๆ หรือไม่นะครับ พวกเขาจะพูดว่าการทัศนศึกษานั้นมัน it's so boring นะครับ ตัว O 100ตัวเลย สี่ตัวเองนะครับนะแต่คุณครูนันใส่มันยาวว่า100ตัว พวกวัยรุ่นจะพูดว่ามันน่าเบื่อเหลือเกินนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น แปลต่อเข้าไป I'm 16 ส่วนฉันนั้นก็เป็นหนึ่งในวัยรุ่นนะครับ อายุ 16 ปี now and I don't like going on holiday และแน่นอนนะครับ ผมไม่ชอบไปเที่ยววัน holiday กับพ่อแม่ ดังที่ได้เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ with my parents every year ทุกปีเลยนะครับนะ คุณแม่ชวนไปทุกปีเลยแต่ฉันไม่อยากจะไป I want to go with my friends sometime ฉันต้องการไปกับเพื่อนๆมากกว่า เพราะอะไรครับ เพราะ sometimes เพราะบางครั้งนั้น I like doing fun things ฉันต้องการที่จะซุกซนเล่นสนุกสนุกตามประสาวัยรุ่น Teenager things นะครับทำสิ่งต่างๆที่วัยรุ่นชอบทำ My parents always say และคุณพ่อคุณแม่ของฉันมักจะพูดตลอดเลยว่า No Robbie no อย่าทำแบบนั้น Robbie อย่าทำแบบนั้น Come with us to Cornwall มากับแม่กับพ่อเถอะเราไปเที่ยวที่คอนวอลกัน They go to Cornwall every year วงเล็บนะครับ ว่าคุณพ่อคุณแม่ชวนไปเที่ยวเมืองคอนวอลทุกปีเลย ผมเบื่อแล้วนะครับ เห็นจนชินหมดแล้ว But this year is different แต่ปีนี้นะครับเป็นปีที่แตกต่างออกไป I have got some money from my Saturday job ฉันได้ไปทำงานนะครับนะพิเศษ และก็ได้เงินมานะครับ จากการทำงานในวันเสาร์นะครับวันเดียว And I have got a plan และฉันก็วางแผนไว้แล้วนะครับว่า a study camp there in the USA ฉันจะไปเที่ยวทัศนศึกษาแบบวัยรุ่นก็คือเป็น Camp Holiday นะครับ Camp Holiday ก็คือนักเรียนไปตั้งแคมป์นะครับนะ เพื่อทัศนศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็น English Camp เป็นอะไรแคมป์ก็ว่ากันไปในประเทศสหรัฐมาแปลกันต่อครับ นั่นก็คือ the camp is in Vermont and the program looks fantastic. แคมป์ที่พูดถึงนะครับที่บอกว่าในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นนะครับ ก็คือจัดขึ้นในเมืองเวอร์มอนต์นะครับ แล้วก็โปรแกรมของแคมป์นะครับ ดูแล้วน่าสนใจเหลือเกิน In the morning นะครับในแคมป์นะครับนะไปแล้วนะครับนะ ก็อธิบายให้ฟังว่าตอนเช้าทำอะไรบ้าง There are study courses in art. There are นะครับไม่ใช่ they are there are แปลว่ามีนะครับ มีการเรียนนะครับคอร์สเกี่ยวกับวิชาศิลปะ เกี่ยวกับวิชาดนตรี เกี่ยวกับวิชาละครนะครับนะ มีคอร์สให้เรียน 3 คอร์ส แล้วก็วงเล็บนะครับว่าโอเคเลย I don't usually like lesson ปกติแล้วนะครับ ผมไม่ชอบเรียนนะครับนะ ไม่ชอบเรียนเลย ผมชอบสนุกอย่างเดียว นี่คุณครูแถมไปนะ ฉันไม่ชอบเรียนแต่ I don't mind this course. They're cool. แต่ฉันก็ไม่รังเกียจนะครับ เพราะว่าคอร์สศิลปะคอร์สดนตรี และคอร์สละครนี่ อาจจะสนใจอยู่บ้างนะครับ อาจจะไม่สนใจการเรียนวิชาการนะครับ แต่คอร์สเหล่านี้ they are cool. They ในที่นี้ก็คือคอร์สเหล่านั้นนะครับ cool ก็เหมือนหัวเรื่องที่ได้แปลไว้นะครับ แปลว่าเลิศวิเศษนะครับ หลักสูตรเหล่านี้โอ้ยอดเยี่ยมเหลือเกิน In the afternoon นะครับ ในช่วงบ่ายนั้น there are outdoor activities นะครับ There are แปลว่ามีนะครับ outdoor แปลว่ากลางแจ้ง activities เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ คือกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง มีกิจกรรมกลางแจ้งหลาย ๆ อย่าง You play sport or go rafting. คุณสามารถไปเล่นกีฬาได้ or go rafting แปลว่าไปล่องแก่งนะครับนะ rafting เนี่ย canoeing นะครับ ไปพายเรือแคนู wind surfing นะครับ ไปเล่น windsurf นะครับ แล้วก็วงเล็บอีกว่า I love water sport. ฉันชอบกีฬาทางน้ำ ดังนั้นก็อาจจะไปพายเรือแคนูนะครับ ไปล่องแก่งก็ได้ Sometimes บางครั้งนั้น you feel lazy บางครั้งนั้นคุณรู้สึกขี้เกียจนะครับ lazy. So ดังนั้น you just sunbathe and swim in the lake or stop. ถ้าเกิดคุณขี้เกียจไปพายเรือนะครับ คุณก็แค่นั่งอาบแดดนะครับ sunbath หรือไม่ก็ swim in the lake นะครับว่ายน้ำในทะเลสาบนะครับ หรือใน stub นะครับ stub ในที่นี้แปลว่า pool นะครับนะ ก็คือแปลว่าสระว่ายน้ำนะครับ They often organize camping trip นะครับ พวกเขาได้จัดการนะครับ การเดินทางด้วยการไปตั้งแคมป์ด้วยนะครับนะ Too. You go by horse or sleep in tents in the forest. You go by horse ก็คือบางคนก็ขี่ม้านะครับนะ ขี่ม้าไปแล้วก็ไปตั้งเต็นท์อยู่ในป่านะครับผม มันเป็นอะไรที่ wicked wicked นะครับ เป็นคำอุทานที่เป็นไปในแง่ positive นะครับ ตามที่ได้เรียนมาในก่อนหน้านี้ ก็คือเป็นอะไรที่เป็นเหตุการณ์ที่เป็นไปในแง่บวกนะครับ ก็จะอุทานว่า wicked นะครับ แปลต่อครับเหลือย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ก็บอกว่า The accommodation is similar to a youth hostel. Accommodation แปลว่าสถานที่พักนะครับ is similar นะครับ แปลว่าคล้าย similar เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าคล้ายคำคุณศัพท์นั้นใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์ ก็เลยใช้คู่กับ is นะครับ แล้ว verb to be นั้นไม่ต้องแปล ก็เลยแปลว่าสถานที่พักนั้นคล้ายคล้ายกับอะไรครับ คล้ายกับ a youth hostel นักเรียนดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ hotel นะครับ มีตัว s เข้ามาด้วย อ่านว่า hostel hostel แปลว่าที่พักนะครับนะ ถ้า hotel แปลว่าโรงแรม You sleep in a big room นะครับ คุณก็จะได้หลับนอนในห้องใหญ่ๆ and everyone help to cook the meals and clean up และก็ทุกคนนะครับช่วยกันในการปรุงอาหารนะครับ และก็ทำความสะอาด The students come from all over the world ในการไปเข้าแคมป์ครั้งนี้ในประเทศสหรัฐนะครับ มีนักเรียนมาจากทั่วโลกเลยนะครับ และก็ it's great นะครับก็อุทานมาว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน ดีกว่าไปเที่ยวเมืองแคนวอลกับครอบครัวนะครับ ความหมาย I love meeting people from other countries and making new friends นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆมากันทั่วโลกนะครับ ดังนั้นฉันชอบในการพบปะผู้คนนะครับ I love meeting people from other countries ที่มาจากประเทศอื่นๆนะครับ from other countries and making new friends นะครับ และทำให้ฉันได้เพื่อนใหม่ๆ มากมายนะครับ แปลว่าอย่างนั้น นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ ในระดับม.4 ม.5 ม.6 นะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์นะครับนะ แต่ไม่ได้เขียนคำแปลให้ เพราะต้องการให้ลูกๆมาฟังการแปลกันสดๆนะครับ ไม่เหมือนกับป.1 ถึงม.3 นะครับ คุณครูจะเขียนคำแปลให้ด้วยเลย มาตอบกันนะครับก็บอกว่า listen and read Robbie blog. What does he think about study camp holiday? ฟังเนื้อเรื่องมาเมื่อกี้นะครับ เรื่อง Robbie blog ก็คือบล็อกที่ Robbie เขียนขึ้นนะครับ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับนะคำถามก็ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการไปเที่ยววันหยุดตั้งแคมป์ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคำว่า study camp เนี่ยก็คือตั้งแคมป์เกี่ยวกับการเรียนทัศนศึกษานะครับในประเทศสหรัฐทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ว่าสหรัฐอเมริกา แต่คุณครูขยายความให้นะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายคำตอบก็ข้อ A นะครับ ก็คือ they are fun นะครับ they are fun แปลว่า they ในที่นี้ก็คือการตั้งแคมป์นะครับนะไม่ได้แปลว่าผู้คนนะ การตั้งแคมป์เหล่านั้นสนุกเหลือเกินนะครับ แต่ถ้าข้อ 2 they are educational นะครับ มันเป็นการศึกษาเท่านั้นนะครับ They are not interesting นะครับ แปลว่ามันไม่น่าสนใจ ตอบข้อ A นะครับ ทีนี้มาตอบคำถามกันนะครับ ผมเกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้นะครับ answer the question นะครับเขาถามว่า where does Robbie want to go on holiday? แปลว่า Robbie ต้องการไปเที่ยววันหยุด holiday ที่ไหนนะครับ มีให้เลือกสองที่คือไปกับครอบครัวในเมืองแคนวอนกับไปทัศนศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกาคำตอบก็คือ he wants to go to the USA นะครับ ไปทัศนศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกา หรือนักเรียนจะตอบให้ละเอียดกว่านี้ก็คือ he want to go to the study camps นะครับ in USA นะครับ ก็คือไปเข้าแคมป์ทัศนศึกษาในประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อที่2ก็ถามว่า what type of holiday it is it แปลว่าวันหยุดนะครับ ชนิดไหนนะครับ มันคือวันหยุดชนิดไหน วันหยุดที่เขาไปเที่ยวนะครับนะ ในสหรัฐมันเป็นวันหยุดชนิดไหน ตอบว่า it is a study holiday นะครับ ก็คือเป็นวันหยุดระยะยาวที่เกี่ยวกับการศึกษาก็คือวันหยุดระยะยาวเกี่ยวกับการทัศนศึกษานั่นเอง ข้อที่ 3 ครับ write three things students do. Write three things นะครับ ก็คือให้เขียนสิ่ง 3 อย่าง การกระทำ3อย่าง ที่ student do ที่นักเรียนกระทำในการไปเข้าแคมป์ครั้งนี้นะครับ in the morning in the camp เฉพาะในช่วงเช้านะครับทำอะไรบ้าง 3 อย่างคำตอบก็คือ student have lessons in art, music and drama คำตอบนะครับดูเหมือนจะเป็นอย่างเดียว แต่ตอบความหมายก็ 3 อย่างเลยนะครับคือนักเรียนเรียนวิชาศิลปะ เรียนวิชาดนตรี หรือไม่ก็เรียนวิชาละครนะครับ มี 3 อย่างให้กระทำมาข้อที่ 4 ครับก็ถามว่าเขาบอกว่าให้ write the outdoor activities at the camp ให้เขียนกิจกรรมที่ทำกลางแจ้งนะครับ ในการไปเข้าแคมป์ครั้งนี้คำตอบนะครับ กี่อย่างก็ได้นะครับ ก็มี rafting นะครับ ก็คือการล่องแก่ง canoeing นะครับพายเรือแคนู windsurfing นะครับ การเล่น windsurf ข้อที่ 5 ครับ Where do the students sleep at the camp? นักเรียนนะครับ ไปเข้าแคมป์พักหรือว่านอนอยู่ที่ไหนคำตอบก็คือ they sleep in a big room นะครับ พวกเขานอนอยู่ในห้องใหญ่นะครับ หรือนะครับบางคนนะครับวงเล็บ and sometimes in tents in the forest บางคนก็จะขี่ม้านะครับ ไปนอนในเต็นท์ในป่า แต่เขาไม่ได้เขียนว่าขี่ม้านะครับในคุณครูอธิบายเสริมเพิ่มเติมเข้าไป ให้เราเห็นภาพจากที่แปลมาเมื่อกี้นะครับ ข้อที่6ครับ Where the student from? นักเรียนที่ไปเข้าแคมป์ในครั้งนี้มาจากไหน หมายถึงว่ามาจากประเทศไหนนั่นเองนะครับ ก็ตอบว่า the students are from all over the world แปลว่านักเรียนนะครับ หลายๆคนเหล่านั้นมาจากทั่วโลกนะครับ โอเคนะครับผม เรียนกับคุณครูอภินันท์ถ้าเกิดว่าเข้าใจดีนะครับ มีสาระประโยชน์ ก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์ต่อๆบอกเพื่อนๆกันไปได้เลยนะครับ ไปเรียนกันต่อหน้าที่ 43 ต่อครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.